สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวสั้น NFT กับ 2PixelStudio ครับ รายการที่จะรวบรวมเอาข่าวสารประจำวันของวงการ GameFi และ NFT มาเล่าแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ต้องขอกล่าวแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ whitelist ของเกม CryptoGuards นะครับ ซึ่งได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าใครที่ได้ลงกิจกรรมนี้ไว้แล้วยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ เราได้สิทธิ์ในการ whitelist หรือเปล่านะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้เลยกับที่หน้าเว็บที่เราได้ทำการ stake เหรียญเพื่อร่วมกิจกรรมเอาไว้นั่นเอง จะมีประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า คุณได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม IDO whitelist นี้หรือไม่นะครับ โดยที่จะมีผู้โชคดีในการ stake เหรียญ CCAR จำนวน 1,700 whitelist นะครับ แล้วก็ CPAN อีกจำนวน 1,300 whitelist ครับ แล้วก็จะมีช่วงที่เปิดขายให้กับ whitelist นะครับจำนวน 30 นาที ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่รีบซื้อในช่วง 30 นาทีนี้นะครับ เหรียญที่เหลืออยู่ก็จะถูกปล่อยให้กับ เพื่อนๆที่รออยู่แล้วไม่ได้ whitelist นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำการเตรียมความพร้อมให้พร้อมเลยครับสำหรับการเข้าซื้อในช่วงเวลาของการปล่อยเหรียญของทั้ง CCAR และ CPAN นะครับ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ก็คือการเตรียม 1 BNB เอาไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็อย่าลืมเผื่อค่าแก๊สด้วยนะครับ เผื่อว่ามีการใช้ค่าแก๊สแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่พอขึ้นมาก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสไปได้นะครับ 1 BNB เพื่อใช้ในการแลก 2,500 โทเค็นของเกมใหม่นะครับ แล้วก็เผื่อค่าแก๊สด้วยนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีค่าแก๊สนะครับ ก็สามารถติดต่อ 2PixelStudio ได้เลยนะครับ เรามีบริการครับ อ่ะ ก็ขอ tie-in สักหน่อยนะครับ มาที่ข่าวถัดไปกันดีกว่าครับ กับข่าวของ BombCrypto ครับเกมนี้นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่กระแสแรงมาโดยตลอดเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ GameFi ก็คงจะรู้จักกันดีเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่มีแต่คนพูดถึงใช่ไหม ตอนนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยข่าวออกมาครับว่ากำลังจะพร้อมแล้วสำหรับ Adventure Mode หรือ Story Mode นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Adventure Mode เนี่ยจะต่างจากโหมดปกติยังไง นั่นก็คือการวางระเบิดนะครับเพื่อฆ่า monster และบอสใน map เมื่อกำจัดได้ก็จะได้รางวัลตอบแทน แต่ผู้เล่นต้องบังคับตัวละครด้วยตัวเองครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะปล่อยให้น้องๆนะครับได้ไปวิ่งโลดแล่นในแผนที่ต่างๆ โดยที่น้องๆเราจะไม่สามารถที่จะบังคับได้เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับโหมดใหม่ที่จะมาก็จะทำให้เราอาจจะต้องควบคุมตัวละครเพื่อผ่านด่านด้วยตัวของเราเองนั่นเองนะครับ ในการเข้า Story Mode นะครับก็จะมี กุญแจหรือ key โดยสามารถหาไอ้เจ้ากุญแจหรือ key เนี่ยได้จากโหมดปกติล่าสมบัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ฮีโร่แต่ละตัวนะครับจะลง dungeon ได้ 1 รอบต่อวัน ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดตัวละครเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับ เพื่อที่จะสามารถผ่านด่านได้นั่นเองครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าการอัปเดตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และผลตอบรับจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแฟนๆของเกม BombCrypto ก็รอติดตามกันได้เลยครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของเกมฝีมือคนไทยครับเกม MooMonsters นะครับซึ่งก็ได้ประกาศการขายไข่ในรอบที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียกว่ารอบแรกรอบ2เนี่ยขายหมดไวมากนะครับใครหลายๆท่านก็อาจจะพลาดโอกาสไปใช่ไหมล่ะครับตอนนี้ก็ได้มีการประกาศ รอบสุดท้ายของปีนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือรอบที่ 3 ครับโดยขั้นตอนของการซื้อไข่ในรอบนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยจากรอบก่อนๆนะครับนั่นก็คือทุกท่านนะครับจะต้องซื้อด้วยหมูโทเค็นครับก่อนหน้านี้ก็จะสามารถที่จะซื้อด้วย BUSD ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมหมูโทเค็นเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้หมูโทเค็นในการซื้อไข่ในรอบนี้นะครับการซื้อในรอบนี้นะครับจะมีจำกัดอยู่ที่ 10,000 ใบครับและ1ใบนะครับเราจะต้องมีหมูโทเค็นที่มีมูลค่าโดยประมาณที่79เหรียญนะครับหรือประมาณ 2,600 กว่าบาทนะครับในราคาปัจจุบันก็อาจจะมีการแบบเปลี่ยนเรทได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นแหละลองติดตามข่าวสารแล้วก็เช็คราคาดูให้ดีเพื่อที่จะสะสมเหรียญไว้ในกระเป๋าอย่างเพียงพอในการซื้อนะครับแล้วก็ไข่นะครับจะเริ่มขายในวันที่15ธันวาคมครับเวลาประมาณ 2 ทุ่มประเทศไทยนะครับเป็นแบบ first come first serve นะครับเพราะฉะนั้นให้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดไปนะครับก็อาจจะกดไม่ทันได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่ากระแสรอบก่อนๆก็เรียกว่าหมดเร็วเหลือเกินนะครับผมแล้วก็รอบนี้ก็มีจำกัดเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นให้เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสครั้งนี้ไปนั่นเองนะครับโดยการซื้อครั้งนี้นะครับจะจำกัดให้1 address เนี่ยสามารถซื้อได้เพียง10ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็การกดซื้อ1ครั้งหรือ1 transaction นะครับ limit ที่การซื้อไข่3ฟองเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับต้องดูกฎดูระเบียบดูเตรียมพร้อมทุกอย่างให้ดีนะครับเช็คเวลาว่าเอ๊ะมีการอัปเดตอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ซื้อได้ผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับก็เช็คนู่นนี่นั่นให้พร้อมเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดไปก็น่าเสียดายแย่เลยนะครับกับเกมที่เรียกว่ามีกระแสแรงนะครับภาพสวยฝีมือคนไทยนะครับก็เป็นอีกเกมเลยนะครับที่ทาง 2Pixel รู้สึกว่า น่าจะไปได้ไกลนะครับ แต่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ ขอเตือนนะครับว่าข่าวทั้งหมดของรายการเรานะครับ ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการให้ข้อมูลข่าวสารประจำวัน เพื่อให้ทุกท่านได้รับรู้ข่าวอย่างไวที่สุดเท่านั้นนะครับ การตัดสินใจในการลงทุนใดๆ โปรดใช้การตัดสินใจของตัวท่านเองนะครับ ในการลงทุนเราเป็นผู้เสนอข่าวเท่านั้นครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะฟังข่าวสั้นๆในแบบของ 2PixelStudio นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ตามทันข่าวใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในครั้งต่อไปนะครับ ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในข่าวถัดๆไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในโลกของเกมไฟและ NFT ครับ สวัสดีครับ